ดิฉันอาจารย์รัชเก้า ลิ้มลิขิตอักษร กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดกะเหล็ก รัตนกรัตอนุสรณ์ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ สอนภาษาไทยมาแล้ว สิบสอง ปีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้พจนานุกรม คำว่าหนังสือพจนานุกรมก็คือหนังสือที่มีคำเยอะไหม มีตั้งแต่คำไหนถึงคำไหนเลย อ่านะคะ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาไทยนะคะ พอเราสอนเนื้อหาไปเรื่อยๆเนี่ย จะพบว่าเด็กเขาเริ่มเกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย เพราะว่าเนื้อหาภาษาไทยเนี่ยเป็นเนื้อหาที่ต้องท่องจำ วิธีการหนึ่งที่คุณครูค้นพบก็คือเด็กเขาชอบการฟังเรื่อง ฟังเรื่องที่ครูเล่า พอได้ฟังแล้วเนี่ยเด็กเขาก็จะเกิดจินตนาการตาม คิดตามเรื่องที่เล่า อีกวิธีหนึ่งนะคะที่เด็กชอบในการจัดกิจกรรมการเรียนภาษาไทยก็คือการเล่นเกมค่ะ ตัวลือตัวลือเวลาเปิดเราจะต้องหาที่ตัวหลังพยัญชนะลอลิงเดี๋ยวเราจะแข่งเปิดพจนานุกรมกัน แบ่งยังไง แบ่งเป็นสองทีมอ่าแบ่งชายหญิงดีกว่านะคะ ชายเป็น หญิงเป็นอ่าหญิงเป็น X คำแรกนะคะคำว่า ระหองระแหง
ใจกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
หน้า คำว่ามัคคุเทศก์ อ้าวเจอแล้วนะคะ โอ้ยไวมากเลยนะคะ หน้าหนึ่งร้อย
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าแปลว่าป่านตอบเลยลูก
ผู้นำทางผู้ชี้ทางผู้นำเที่ยวค่ะ
พอเราเอาเกมเข้าไปในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแล้วนะคะ เด็กเขาจะรู้สึกสนุกตื่นตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ พอเด็กเขามีอารมณ์ความรู้สึกสนุกกับการเรียนการสอนที่เราจัดเตรียมให้แล้วเนี่ยเด็กเขาก็จะมีสมาธิมีความตั้งใจเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ ตรงนั้นเนี่ยก็จะส่งผลให้กระบวนการการเรียนรู้ทางด้านการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ของนักเรียนเนี่ยเชื่อมโยงแล้วก็ประยุกต์ไปสู่วิชาที่เราสอนทำให้เด็กเนี่ยรักเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปสัวค่ะ
กอไก่
กอไก่ มีค่ะ มีเยอะด้วยนะคะ
เทคนิคการเรียนการสอนของครูแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่เราก็มองว่าสิ่งหนึ่งที่จะให้เด็กเกิดความสนใจได้ เทคนิคที่ ครูเปิดโอกาสให้เด็กได้มีส่วนร่วม เด็กจะมีความกล้า แล้วพอถ้ากล้าเนี่ยสอนให้เด็กมีความกล้าที่จะโต้ตอบกับครู เด็กก็จะรู้จักการคิดวิเคราะห์หาคำต่างๆ มาใช้หาเหตุผลมาใช้ในการตอบปัญหาของครูได้
ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาไทยนะคะ คาบหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ หกสิบ นาที ซึ่งเราจะนำเข้าสู่บทเรียนเนี่ยประมาณ ห้า นาที เราก็สามารถจะนำเกมเข้ามาใช้ในส่วนนี้ได้ หรือหลังจากที่เราจัดกิจกรรมการเรียนการสอนไปประมาณสัก สามสิบ นาทีนะคะ เราก็สามารถใช้เกมมาทบทวนความรู้ อาจจะใช้เวลาประมาณสัก สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดไปแล้ว ทวนหน่อย มาตราตัวสะกดมีกี่แม่ แปดแม่ มีแม่อะไรบ้างคะ แม่กก แม่กด แม่กบ นะคะ แม่อะไรคะ แม่เกย คำที่คุณครูบอก เป็นมาตราตัวสะกดอยู่ในแม่ใด แม่กก แม่กด แม่กบ แม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย หรือแม่เกล หรือแม่กอกา โอเคไหมคะ พร้อมยัง คำว่าทุจริต
อ่า สุกัญญาค่ะ แม่กดค่ะคำว่า กลอง ชะอุ่ม เทป แม่อะไร แม่กอกาอ่ะถูกหรือผิด
จริงๆแล้วนะคะ การนำเกมเข้ามาสอดแทรกในการเรียนการสอนภาษาไทยนี่นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นกระบวนการหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถดึงความสนใจของเด็กนะคะ หรือกระตุ้นให้เขาจำ จำในสิ่งที่ครูสอนไปค่ะ วันนี้เราจะเรียนบทเรียนใหม่เรื่องคำราชาศัพท์นะคะ นักเรียนได้เรียนไปบ้างหรือยังในชั้นป สี่ คำว่าศัพท์นะคะก็คือคำที่มีความหมายที่จะต้องตีความจะต้องแปลความเป็นคำที่ยากกว่าเดิม ในชั้นป ห้า เนี่ยมีคำราชาศัพท์ที่เราจะต้องเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยสี่หมวดนะคะ หมวดแรกเลยก็คือคำราชาศัพท์หมวดร่างกายนะคะ หมวดคำกริยานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนคำราชาศัพท์หนึ่งคำในกระดาษ แล้วก็ให้พวกเธอถามว่าคำราชาศัพท์ในกระดาษเนี่ยคือคำว่าอะไร เข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะ โอเคไหมคะ อ่ะ เริ่มค่ะ
เป็นอวัยวะภายนอกใช่หรือไม่
อ่า อย่างเงี้ยเป็นคำถามที่ฉลาดมากลูก
อยู่บนใบหน้าใช่หรือไม่
คุณครูขอตอบว่าใช่ค่ะ ก่อนเรียนเรื่องคำราชาศัพท์นะคะ คุณครูก็จะมีการทดสอบก่อนเรียน โดยใช้เกมเข้ามาทดสอบ ตรงนั้นเนี่ยจะทำให้ทราบว่าเด็กมีพื้นฐานความรู้เดิมเกี่ยวกับคำราชาศัพท์ค่อนข้างน้อย พอครูให้ใบความรู้นะคะ เกี่ยวกับคำราชาศัพท์ต่างๆนะคะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ นักเรียนเขาก็จะมีการท่องจำในระดับต้นก่อนนะคะ แต่ตรงส่วนนี้ก็จะขาดในเรื่องของการเข้าใจในการนำไปใช้ค่ะ ใครตอบได้ ตอบได้เยอะ เพราะฉะนั้นคนที่ยกมือตอบพร้อมกันคำว่า พระการอ่ะค่ะในฐานะครูนะคะ เราก็ต้องมาหาวิธีแก้ปัญหาให้กับเด็กนะคะ เอ่อ เราก็คิดว่าเราน่าจะพานักเรียนเนี่ยไปทัศนศึกษา ไปศึกษาจากสถานที่จริงกันเลย ไปเรียนรู้ของจริงกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปดูจุดต่างๆที่สำคัญของพระนครคีรีแล้วก็เราก็เรียนรู้เรื่องราชาศัพท์กันไปด้วยนะคะในวันนี้การที่โรงเรียนเห็นความสำคัญของ ตัวโบราณสถานให้เด็กได้เข้ามาเรียนรู้ให้เด็กได้มาใช้สถานที่ในการจัดกิจกรรมในการเรียนรู้ต่างๆนอกห้องเรียนเนี่ย มันก็จะทำให้เด็กเกิดการตื่นตัวเกิด การเรียนรู้โดยธรรมชาติคือไม่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวค่ะใช้สถานที่จริงในการนำเสนอข้อมูลใช้สถานที่ในการจัดกิจกรรมมันจะทำให้เด็กเขามีความกระตือรือร้นอยากรู้แล้วก็อยาก อยากจะได้สิ่งใหม่ๆเข้าไปในการเรียนรู้มากกว่าค่ะคิดว่าในการที่ใช้พิพิธภัณฑ์เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับชุมชนหรือว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีค่ะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะคะพระองค์ท่านทรงเสด็จออกผนวดแล้วพบว่าทำเลที่ตั้งของเขาสมนหรือเรียกกันว่าเขาสมนก็คือยอดเขาลูกนี้นะคะที่มีสามยอดด้วยกันออกผนวดแปลว่าอะไรลูกใครรู้บ้าง ค่ะ
ก็เป็นความโชคดีของนักเรียนในจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะคะที่มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายนะคะซึ่งคุณครูเนี่ยสามารถนำนักเรียนเนี่ยไปเรียนรู้จากสถานที่จริงได้เลยนะคะสมมุติว่าเด็กเขาสงสัยว่าพระฉายเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงจะเหมือนกับกระจกที่เขาส่องทุกวันไหมนะคะพอเขาได้ไปดูที่เขาวังเขาก็จะเห็นพระฉายของรัชกาลที่สี่นะคะอ๋อหน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะตรงเนี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่จดจำแบบประทับอยู่ในใจของเขาค่ะ
ในการเรียนรู้ของเด็กๆวันนี้นะคะที่ดูจากสีหน้าและแววตาแล้วก็ดูพฤติกรรมหลายๆอย่างคิดว่าน้องๆเขามีความสุขและน้องๆเขาคงได้อะไรกลับไปมากกว่าที่เขาได้เรียนในห้องเรียนอย่างน้อยๆหลายสิ่งหลายอย่างที่บางครั้งเขาเรียนในห้องเรียนเขาไม่เห็นของจริงเนี่ยเขาก็จะนึกภาพไม่ออกแต่ถ้าเกิดเขามาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะนึกภาพออกว่าเอออย่างกระโถนอย่างเงี้ยค่ะ บ้านเราเรียกกระโถนแต่ว่าในวังเขาเรียกพระบังโคลนอย่างเงี้ยน้องเขาก็จะได้ศัพท์ไปว่าเออนี่เรียกอย่างนี้นะเขาก็ได้เห็นของจริงไปด้วยดีกว่าที่เขาไปนึกภาพเองหรือว่าจินตนาการเองหรือว่าดูรูปในหนังสือค่ะมันก็จะไม่ทำให้เด็กเขาก่อเกิดจินตนาการอันนี้เขาเห็นเขาก็ยังคิดอะไรต่อไปได้อีกค่ะ
อย่างวันนี้ที่มาเราจะได้คำราชาศัพท์เช่นคำว่าบนพระโอษฐ์หรือไม่ก็คำว่าพระราชวังก็คือบ้านหรือวังอะครับมันเป็นแบบว่าเป็นประสบการณ์ของเราอะไรเงี้ยครับเราจะได้เรียนรู้คำราชาศัพท์นอกสถานที่มันจะทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นมากกว่าอยู่ในห้องเรียนครับได้รู้คำราชาศัพท์ที่นี่แล้วสามารถนำไปแต่งนิทานได้ผมก็เอาความรู้ของผมมาแล้วก็เอาความรู้ของเพื่อนมาผสมผสานกันเป็นนิทานหนึ่งเรื่องครับ
จากที่นักเรียนได้ไปเรียนรู้มาแล้วนะคะเขาก็จะต้องมาสร้างเป็นนิทานก็จะต้องสอดแทรกคำราชาศัพท์อยู่ด้วยนะคะจะเห็นว่าเด็กเนี่ยนะคะเขาจะเอาประสบการณ์เดิมของเขาเนี่ยมาคิดสร้างสรรค์เป็นผลงานนะคะเช่นเขาเคยดูลิเกแล้วลิเกพูดคำราชาศัพท์ต่างๆนะคะเขาก็จะดึงคำต่างๆเหล่านี้มาคิดเป็นบทพูดในนิทานนะคะแล้วก็เอามาเขียนในเชิงสร้างสรรค์ของเขาค่ะจะเห็นได้ว่านะคะคำราชาศัพท์ต่างๆที่เด็กๆนำมาแต่งเป็นประโยคและสร้างเป็นนิทานนะคะเกิดจากประสบการณ์แล้วก็เกิดจากการระดมสมองความคิดต่างๆของเด็กช่วยกันคิดนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยไปเห็นอะไรมานะคะแล้วก็ มีความคิดเห็นยังไงค่ะ
รายการสองจ่อจ้อเรื่องเมืองเพชรเป็นรายการดีๆ มีสาระทางช่องเคเบิลแก่นเหล็กก่อนอื่นขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับสองพิธีกรอารมณ์ดี คุณมัมมัมกับคุณพอลล่าได้เลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อหม่ำหม่ำครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพอลล่าค่ะ
ลำดับต่อไป เชิญรับชมละครในท้องเรื่อง
ชมละครในท้องเรื่องแม่ค้าบ้านลิเกได้นะบัด
ค้า ในหน้าบัดนี้ ณ ตลาดมหาชัยไทยแลนด์แดนสยาม มีแม่ค้าขายปลาอยู่ในตลาด แม่ค้าคนนี้ชอบดูลิเกมาก จึงชอบพูดคำราชาศัพท์เป็นชีวิตจิตใจตามพวกลิเก
คุณพี่คะคุณพี่ค่ะวันนี้หนูอยากกินปลาจังเลยค่ะ มีโอเมก้าสามจะทำให้ผิวพรรณของหนูสวยคุณพี่
เอาสิจ๊ะ นั่นไงแม่ค้าคนงามกำลังขายปลาอยู่เลย
ครูเขาจะให้ไปจดคำราชาศัพท์มาแล้วก็มาร่วมกันแต่งเรื่อง รู้สึกแบบว่าสนุกแล้วก็เหมือนได้จำได้มากขึ้น
เอ๊ะหน้าหน้าแม่ค้าไปโดนอะไรมาจ๊ะ ก็เมื่อคืนสิไหมคะ ปุกกี้ไปทอดพระเนตรลิเกชัยยาที่มาแสดงหน้าเขาวัง <laughs> กลับดึกไปหน่อยพอลิเกมาเลิกดึกพระสวามีที่รออยู่ที่บ้านทรงกริ้ว <laughs> เลยเอาพระบาทฟาดพระพักตร์น้ำพระเนตรก็เลยหลั่งไหล
แตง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 โจ๊ะถึง
อย่างหุ่นละครมือของอาจารย์รัชเก้าเนี่ยที่ที่เด็กเรียนเนี่ย เอาลิเกมาเล่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กเนี่ยเหมือนกับ เขาเขาเห็นโดยตรงแล้วก็ไอ้คำพูดเหล่านั้นอ่ะ เอาพระบาทฟาดพระเกศน้ำพระเนตรจึงหลั่งไหลแล้วเนี่ยมันกลายเป็นแบบขำด้วยจำด้วย เด็กแทนที่จะไปนั่งท่องจำอย่างเงี้ยเขาก็จะนึกถึงเรื่องเวลาทำข้อสอบสมมตินะฮะพอทำข้อสอบปุ๊บเขาจะนึกเออวันนั้นหุ่นมือนี้พูดแบบนี้เออเขาจะนึกถึงถึงประสบการณ์เดิมที่เขาเคยได้เห็นมัน มันสร้างความรู้สึกประทับใจให้กับเขา มีผลกับการเรียนรู้ด้วยเหมือนกันเขาจะได้รับความรู้ด้วยความเต็มใจด้วยความรู้สึกมีความสุขสนุกสนานแล้วก็จดจำประสบการณ์นี้ไปเหมือนที่คุณครูยังจดจำประสบการณ์ที่คุณครูเขาเล่าอยู่เลย
ให้นักเรียนเขียนคำราชาศัพท์ที่ฟังจากเรื่องเมื่อสักครู่นี้ให้มากที่สุดพร้อมความหมายค่ะเริ่มค่ะ สองนาทีนะคะห้ามลอกกันนะคะจริงๆแล้วชีวิตครูเนี่ยนะคะ การได้อยู่กับเด็กเนี่ยมีความสุขที่สุดเลยค่ะเพราะเราได้เห็นเขาสนุกได้เห็นเขามีความสุขในการเรียนรู้ไปพร้อมกับเรานะคะเขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนแล้วเขาเกิดความเข้าใจเวลาเข้าไปในห้องนะคะเห็นเขายิ้มเห็นเขารอเรานะคะเขาจะร้องเย้ครูรัชเก้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีค่าค่ะมันมันเป็นผลตอบแทนที่มีค่าที่สุดเลยค่ะ